โอ้ยคนลุก <laughs> Happy Birthday ใช่ค่ะ ต่อด้วย Happy Birthday เดี๋ยว Happy Birthday ขอขอขอให้เห็นป้ายข้างหลังหน่อยค่ะ ขอให้เห็นป้ายข้างหลังหน่อยนะ แล้วนอบังไป พี่พี่ก้อยรวมรวมรวมพวงมาลัยพี่เดือนให้หนูหน่อยอันหลังอ่ะที่ยังไม่ได้รวม โอเคหนูจะให้เขาถือพวงมาลัยไปนู่นด้วย โอเคพ่อเริ่ม โอเคพะเลินอ่าพ่อ พ่อเติ้งเอาพวงมาไล่ไปหมดเลยค่ะไปไปของญี่ปุ่นน้องน้อยแก้แก้ ไม่ไม่คล้องตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าพี่เดือนจะอยู่คนเดียว ดาวแหมไปไม่ได้เหรอ
ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินอยู่นี่โต๊ะจีนแล้วก็นิ่งแล้วก็ค่อยเหนียว
มันช้างเยอะเด้จะอยู่ได้เหรอ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวช้างก็ไปกินโต๊ะจีนอยู่นู่น
หน่อยก็ต้องเอาเป๋ไปกินโต๊ะจีนแล้วใครจะมาจับให้
เออเดี๋ยวเองไป
อ่ะโอเค
เอาอันนี้มา
ยังค่ะเดี๋ยวไปให้พี่เดือนเป่าเค้กก่อน
เดี๋ยวเขาส่งให้
เอ๊ happy birthday นะครับกินเลยครับ happy birthday สุขภาพแข็งแรงนะลูกเป็นที่รักของแม่ เอฟ ซี แบบนี้ตลอดไปไม่ดื้อไม่ซนนะครับ นะอ่าพวงมาลัยนะคะที่มอบให้กับพี่เดือนของเรานะคะ
ไปเพื่อนๆให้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 หน่วยเอาสร้างออกได้
ไอติมให้เด็กๆสองร้อย ไอไอไอติมไอติมจากพี่วัน
อะไร ทำไม ทำไมคุณมา มาช้าจังเลยอ่ะ
ทำไมคุณมาช้าคะนะคะจากป้าแขกนะคะ ห้าร้อยคะแนนนะคะจากคุณพี่ปาชรัตน์นะคะให้แม่แป้งและพี่เดือนนะคะคนละ หนึ่งหมื่น คะแนนนะคะจากพี่ปิง หนึ่งพัน คะแนน